สวัสดีครับ วันนี้ 425 degree จะมารีวิวหูฟัง Awei 920 BL ที่เป็นหูฟัง Bluetooth ที่เสียงดีมาก น่าใช้ ใช้งานสะดวกและยังสวยดูดีมากๆอีกครับ Awei เป็นแบรนด์ที่เน้นทำหูฟังมายาวนานกว่า 10 ปี ซึ่งตอนนี้มีจัดจำหน่ายไปทั่วโลกครับ หูฟัง Awei ตัวนี้เป็นหูฟัง In-ear แบบ Bluetooth ไม่ต้องเสียบสายให้วุ่นวาย และความเป็น In-ear ช่วยกันเสียงรบกวนรอบข้างด้วยจุกยางเสียบหูทำให้เราได้ฟังรายละเอียดเพลงของเราชัดเจนยิ่งขึ้นครับหูฟัง Awei 920 BL ในเรื่องของคุณภาพเสียงต้องบอกว่าเสียงดีจริงๆ แม้ว่าจะเป็นหูฟัง Bluetooth ราคาประหยัด แต่เสียงที่ได้จัดว่าคุณภาพเยี่ยมน่าใช้มากๆ โดยเฉพาะเสียงเบสนี่ถือเป็นทีเด็ด ที่มาเป็นลูกๆฟังแล้วสนุก สะใจกับเพลงร็อก เพลิดเพลินกับฮิปฮอป หรือฟังกับเพลงป๊อปก็สนุกได้อารมณ์ครับส่วนเสียงดนตรีเสียงใสเสียงนักร้องคมชัดฟังดูเป็นสามมิติ เสียงเครื่องดนตรีแยกกันได้ดี ฟังแล้วกำลังสบายไม่อุดอู้ รายละเอียดเสียงดี เพลินควบคู่ไปกับเสียงเบสครับถ้าถามว่าเสียงดีไหมทีมงาน 425 degree ที่เคยทดสอบหูฟังมาแล้วหลายต่อหลายรุ่น ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน ถึง 4,000 ถึง 5,000 บาท บอกเลยว่าตัวนี้ดีจริง เสียงแบบนี้ราคาเท่านี้และได้ความเป็นบลูทูธบอกเลยว่าคุ้ม เสียงดีเบสมาเต็มแนะนำเลยครับในส่วนของวัสดุตัวหูฟังเป็นโลหะและสายเป็น TPE ที่มีความยืดหยุ่นสูง หัวหูฟังเป็นแม่เหล็กสามารถติดกันได้ ป้องกันสายพันกันได้ดีครับตัวหูฟังเป็น Bluetooth 4.0 ที่เพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่อ และให้คุณภาพเสียงที่ดีครับ การที่เป็น Bluetooth ทำให้หูฟังสะดวกต่อการใช้งานโดยไม่ต้องเสียบสาย ทั้งคล่องตัว และไม่มีสายให้เกะกะน่ารำคาญครับ แค่พาดคอก็เรียบร้อยแล้ว หูฟังตัวนี้จะมีไมค์ในตัวสามารถคุยต่อเนื่องได้ 6 ชั่วโมง ฟังเพลงต่อเนื่องได้ 4 ชั่วโมงครับ และใช้เวลาในการชาร์จ 2 ชั่วโมงหูฟัง Awei 920 BL จะเป็นหูฟัง In-ear จุกกันเสียงรบกวนรอบด้าน ในกล่องมากับของแถมที่มีประโยชน์มากมายหลายแบบ มาพร้อมกับจุกยาง 3 ขนาดที่เลือกใช้ได้ตามขนาดรูหูเพื่อให้ฟิตพอดี สายชาร์จไมโคร USB ของหูฟัง คลิปสำหรับหนีบเสื้อไว้กันสายสั่นเวลาวิ่งหรือเดิน ที่ล็อกสำหรับรูดเก็บสาย ตัวล็อกหูฟังให้ติดแน่นพอดีหู จัดว่าเพียบพร้อมจริงๆครับการเชื่อมต่อของหูฟังนั้นง่ายมากครับ เพียงแค่กดค้างที่ปุ่มตรงกลาง จนกว่าไฟสีฟ้าแดงจะขึ้นสลับกัน แล้วไปที่อุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อของเรา ก็จะเห็น Awei A920 BL ขึ้นมา แล้วกดเชื่อมต่อเลยก็เรียบร้อยครับ ในการใช้งานกดปุ่มตรงกลางเพื่อเล่นหรือหยุดเพลง และกดค้างที่ปุ่มบวกลบเพื่อเปลี่ยนเพลงครับ ถ้ากดสั้นๆ จะเป็นการเพิ่มลดเสียงครับผม Awei A920 BL เป็นหูฟัง Bluetooth คุณภาพเสียงดีที่เบสมาเต็ม ใช้งานสะดวกสบาย ไม่มีสายเสียบหูฟังให้เกะกะ ของแถมมากมายเหมาะกับการใช้งาน และหน้าตาหูฟังดูดีเอามากๆ แนะนำสำหรับคนที่อยากได้หูฟังราคาประหยัดไปใช้งานครับผม ใครสนใจเชิญได้เลยที่ www.425degree.com ครับ